ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy <coughs> พอครับพอครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันเองแล้วนะครับทุกคนเออ ก็ต้นคลิปก็แบบเป็นวัยรุ่น test รถเฮ้ยเป็นวัยรุ่น test ดีนะครับทุกคนเออวัยรุ่น test ดีหรือวัยรุ่น test รถนะเออ ก็อ่าวันนี้เอ้ยคลิปนี้ดิคลิปนี้ก็อ่ามาทดสอบดวงแล้วทุกคนเออมาสุ่มอีกละ คือแทบจะสุ่มทุกคลิปละก็อ่าคนดูน่าจะชอบอ่าผมไอ้นี่ชอบในการที่ผมสุ่มนะเออในการที่ผมเกลือนะทุกคนอาจจะชอบนะแต่คนอยู่หลังจออะ แทบจะร้องไห้นะครับเออ <laughs> ก็อ่าวันนี้ก็อ่ามี ไอ ดี ดองนะทุกคนก็มีตั๋วดำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ใบนะครับ ก็เปิดได้ประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งนะเอ้ยสิบ ครั้งนะครับอ่าประมาณตีๆก็ หนึ่งร้อย ใบนะครับ เพราะว่ามันจะลดราคาอ่าเหลือ แปด แปด สิบหก นะเออแปดแปด นะครับ ก็มันลด สอง ครั้งนะ แล้วก็มีตั๋วม่วง สอง ใบนะ มีตั๋วดำอีก สาม ใบนะครับ ทุกคนก็อ่ามาลองดูกันนะครับว่าอ่าจะได้ตัว SSR กี่ตัวนะ แล้วก็จะมีตัวจำกัดไหมนะ แล้วก็มีตัวเหลืองด้วยนะครับ สามสิบสี่ ใบนะครับ ทุกคนก็อ่าลองดูนะเออถ้าได้ตัวดีๆก็ผมก็จะแจกไว้ข้างล่างเลยนะครับ ทุกคนก็สามารถนำเอาไปเล่นได้นะสำหรับอ่า ไอ ดี นี้นะ ก็ก่อนที่อ่าจะเข้าไปเนื้อหานะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนไปกดไลค์เอ้ยกดไลค์กดติดตามช่องสำรองให้ผมด้วยนะครับ แต่อ่าตอนนี้ยังไม่มีนะอาจจะสัปดาห์หน้านะครับ ถึงจะมีคลิปลงนะครับ ก็ฝากทุกคนไปกดให้ผมด้วยนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้อ่าใต้ล่างคลิปนะทุกคน เออ ก็อ่า วันนี้ก็มาสุ่มเหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะๆเหมือนเดิมเป๊ะๆนะ มาเข้าเนื้อหากันเลย ก็อ่าทุกคนก่อนที่จะไปสุ่มนะครับ ขอแจกโค้ดก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้แจกเลยนะสำหรับโค้ดนี้นะในช่องผมนะ ก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะ ก็ OPMA พี อาร์ นะทุกคน ได้ตัวแดงหนึ่งใบได้เพชรสองร้อยแล้วก็อ่าอะไรสักอย่างนั่นแหละเออก็ใส่ไปแล้วนะทุกคนมาทุกคนก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ทุกคนก็เริ่มจากตู้ตั๋วม่วงนะเออเผื่อจะได้เกวินเหมือนเซิร์ฟเวอร์เดิมไง ถ้าได้เกวินเหมือนเซิร์ฟอ่าเหมือน ไอ ดี นั้นก็คือโอ้โห easy โคตรจะดวงดีไป เริ่มแรกก็ขอตัวดำก่อนละกันสามใบอย่าบอกนะว่าได้หินอ่ะมีอ่าอ่าเมลสกัดตึงๆเลยนะถ้าได้อ่าหินเมลสกัดนะไปสามใบเองไปใบที่สองนะครับทุกคน ไซตามะต่อยไป ไอแลนด์ว่ะ ไม่เอา มา กดไป ใบที่สามไปจังหวะนี้ซึม โอ้ ตกใจเห็นมันกระตุกไง <laughs> มาทุกคนมาตู้ตัวม่วงกันเลยนะครับ ก็ครั้งนี้จะขอเอา ตัวที่คิดว่ากากที่สุดนะ ในตู้ตัวม่วงนะครับ น่าจะเป็นกระบองเหล็ก กากที่สุดละไป แจกฟรีด้วยมา ใบแรกไป บึ้มอืมโอ้โหได้เกียร์โลเกียร์โลโอ้โคตรจะดวงดีเลยทุกคนไป ไปอีกใบนะ อ่ะซึบอือได้ไอแลนด์สุดยอดสุดยอดจริงๆ มามาเริ่มจากตู้ตัวเหลืองนะครับก็ มีสามสิบใบนะสามสิบครั้งไป สุ่มไปโลดกดข้ามไปเลยอุ้ย พวกใต้ดินนะพวกใต้ดิน ปึ๊บ ซอมบี้แมนล่างระระดับเอ็นเออแล้วก็ปลาหมึก ปึ๊บ โหเจ้ามนุษย์กบลูกรักผมเองนะตัวนี้คือเจ้ามนุษย์กบนี่คือเป็นลูกรักผมนะ เผื่อใครยังไม่รู้สุดยอด มันมาทุกคลิปจริงๆฟุกเคเก่า แฮชแท็ก easy เอ้ยแฮชแท็กฟุกเคเก่ารัก easy เดี๋ยวก็บีดคิงก็ตามมาบีดคิงสปริงมาสเตอร์เออสองตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตามมา คน ขนาดลูกพี่ยังตามมาเลย ฟูเคเกาตัวนำทัพที่มาในไอดีผมนะไป ปึ๊บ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 ซึบ ได้เป็นน่านฟ้านะเผาน่านฟ้าอุ้ยอิโซโกะ อิโซโกะนะตัวดีนะระดับ R แต่ดีนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราโอ้โหไอ้นี่มนุษย์ใต้ดินเอ้ยปีศาจใต้ดินดิเอ้ยเอากอริลล่าเหรอโอ้โหเรียบร้อย easy ไม่เกลือแล้วไงช่วงนี้คือไม่เกลือแล้วไง ก็เลยจำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่เกลือดิไม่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 เคยจะสุ่มเลยนะตอนนี้ไป กดข้ามไปเฮ้ย อืมกระตุกแบบ มิเล่สไน กระตุกแบบมิเล่สไนนะทุกคนคือกระตุกแบบนี้มิเล่สไนนะหัวขโมยวะทะเลลึก ปึ๊บปึ๊บอืมดีแพดดีแพด ปึ๊บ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  มังกรดินมังกรปะเนี่ยเหมือนตัวตุ่นเลยโอ้โหไม่มีระดับ S S R เลยมาทุกคนก็แปดใบแรกนะโลโลแรกนะทุกคน โลแรกก็น่าจะไม่ได้ละมั้งกดข้ามไปเลยโลแรก ปึ๊บฟึบฟึบฟึบเอ้ยฟูเคเกาโอ้โหอย่านะอย่ามาในไอดีเอ้ยอย่ามาอีกนะ ไม่ใช่ว่าเปิดครั้งแรกแล้วก็ได้ฟูเคเกาเลยนะ ปึ๊บ พวกที่อยากจะมีโอ้โหสติงเกอร์ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้แหละ อย่างน้อยก็ไม่เป็นฟูเคเกาสปิสปริงมาสเตอร์แล้วก็บิสคิงนะไอ้สามตัวนี้ออกมาบ่อยจริงไปครั้งที่สองไปกดข้ามไปเลย นิกามุจิ เอ้ย การวิวัฒน์โอเค ตัวนี้ด็อกเตอร์ตัวนี้ดี ดีกว่าฟูคิเกานะด็อกเตอร์ตัวนี้เออ ก็เป็นด็อกเตอร์จีนัทนะครับทุกคน ไอฟิฟฟฟับเฮเฮฟฟเฟฟไป roll ที่สามก็มีโอกาสได้สูงแล้วนะสำหรับ roll ที่สามนะผมก็จะกดต่อยไปเลยนะทุกคน ต่อยไปเลยกระตุกแบบนี้แบม แบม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 สีม่วงว่ะ จะได้เป็นตัวอะไรกันนะปึ๊บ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 ปึ้ม กระโหลกโอเค Hammerhead ว่ะ อาชีฮาดัมบะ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 ดาปึ๊บ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนั่นไงเพิ่งพูดเลยสปริงมัสแตร์มาอีกแล้วทุกคน แต่เพิ่งมาตัวเดียวไม่เป็นไรปะ roll ที่สี่ควรได้แล้วนะถ้า roll ที่สี่ไม่ได้คือไป roll ที่ห้าคือเกลือมากๆแล้วนะสำหรับ easy นะไปกดข้ามไปเลยไม่อยากเห็นไงปึ๊บ มนุษย์ได้สะ โอเค โอเค โอเคเลย วัคซีนเมนดา ก็เป็นตัวที่อืมนั่นแหละ พิคโคโลไงพิพิคโคโลพิคโคโลสีม่วง สีน้ำเงินปะ สีอะไรแล้ววะ เพิ่งเห็นตะกี้เลยจึงจำไม่ได้เอ้ย มาอีกปะเนี่ยควรรอโอ้โหแม็กสายฟ้า ขึ้นคำว่าควรแล้วก็อืมตัวเดียวเลยทุกคนตัวเดียวเลย ไป roll ที่ หก จะมีตัว SSR มาเพิ่มหรือไม่กดข้ามไปเลยนะครับทุกคนก็ปึ๊บปั๊บบีบบบเบบเบบบับบับบบปิ้ม โอ้โหได้ด็อกเตอร์จีนัทไป roll ที่เจ็ดทุกคน ผมกดข้ามไปเลยไม่ดูอุ้ยกระตุกแบบนี้หรือว่าหรือว่าจะมีแค่ระดับ เอส อาร์ จงติดตามโอ้โห นานฟ้า จงติดตามข้าบุกโจมตีไป อืม กด ข้ามไปเลยเฮ้ย เกลือนะเนี่ยไม่มีตัวระดับ SSR มาอีกอ่ะคือเกลือนะโอ้โหเดี๋ยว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  อย่าบอกนะ โอ้โห เดี๋ยวจะโอ้โหเพิ่งโอ้โหมาปิดฉากใช่ปะ เออไอเนี่ยบิสคิงอ่ะจะแสดงพลังที่แท้จริงให้แกดู เฮ้ย สิบโลอ่ะน้อง เก้าโลว่ะไม่ถึงสิบโล ไม่ถึงสิบโลสิบเอ็ดโลสิบสองโล เก้าโลอ่ะ ได้ตัว SSR แค่ ตัวเดียว อุ้ยมีตัวม่วงอีกสองใบ หาเก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ยยังได้อีกนะเนี่ยเข้าร่วมได้ปะ เรียบร้อยทุกคน เข้าไม่ได้ เอ้ย ได้มาอีกสองไปนะทุกคน เผื่อได้ตั๋วม่วงไง ขอนะ จี เอ็ม ขอนะ ขอเถอะนะ จี เอ็ม รักผมบ้างเถอะกดข้ามไป เอ้ย ไม่ใช่ กดสุ่มไป ต่อยไปดิครับ เออ แสงสีฟ้าแบบไม่เกรงใจ Easy Gaming กันเลยทีเดียว ได้เป็นคาแมนนะทุกคนไป อีกตัวกดไปปุ๊บ แทงท็อปไทเกอร์ สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ มันมีอยู่ มันมีตัว เอ้ยมีตัวอยู่มา ตัวแดง อีกสองใบ ถ้าไม่ได้อีกหนึ่งตัวก็คือโคตรเกลือเลยนะทุกคนเก้าโลได้ตัวเดียวนะ เป็นประวัติศาสตร์ที่ Easy Gaming สุ่มไม่มีตัว SSR สองตัวนะในการสุ่มนะ โคตรตึง Easy Gaming คลิปนี้จะตึงไปไหนไปกดครับ โอเค ผมประกอบการทุกคนก็คือได้แค่วัคซีนแมนดามาตัวเดียวนะทุกคนก็เกลือมากๆเลยนะสำหรับอ่าคลิปนี้นะทุกคนก็โอ้โห easy ไม่ไหวเลยจริงๆ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะเออก็มาสุ่มให้ทุกคนดูนะว่าราชาเกลือกลับมาแล้วนะ Easy Gaming อ่ะเออก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเอ้ยกด <laughs> เกลือจนพูดผิดพูดถูกเลย กดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไม่เกลือต่อๆไปด้วยนะครับ หรือว่าทุกคนอาจจะชอบแหละเอออ่ะให้คอมเมนต์เลยหนึ่งชอบที่ผมเกลือกับสองชอบที่ผมดวงดีอ่ะผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบให้ผมเกลือรอดูเลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็อ่าใครอยากสอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอไปล้างไตก่อน เพราะว่าเค็มมากบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ